สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านของจัสมินนะคะณเชียงใหม่ และชุดที่ใส่วันนี้นะคะก็ให้เดาละกันว่ามันเหมือนชุดอะไรในเกม ไม่เหมือนละกันให้คำว่าคล้าย พอดูปุ๊บแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคล้ายกับชุดอะไรคะ เอ้ยเดี๋ยววันนี้เราเข้าเกมไปก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีของที่เราจะต้องช้อปปิ้งอยู่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจัดใบให้ละกัน ก่อนหน้านี้เขาเปิดให้ซื้อ แต่ว่าเราน่ะดันซื้อไม่ทันเว้ย ชุดเนี้ยเราดันซื้อไม่ทัน แล้ววันนี้เขาเอามาขายในร้านค้าแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อกันค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเล่น Free Fire ในโทรศัพท์เนาะเพราะว่าอันนี้ด้วยความที่ว่าจะอยู่เชียงใหม่ที่นี่ก็ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ไว้ให้จัดได้แบบว่าเล่นเกมด้วยแต่เดี๋ยวไว้จะประกอบคอม2เครื่องทุกคนเดี๋ยวไว้คอมเครื่องต่อไปเนี่ยจะประกอบคอมสเปคไหนแนวไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันนะดูซิว่าจะหมดสักกี่แสน มาเข้าเกมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนแหมพี่โดมองหน้าอย่างนี้น้องก็ใจคอไม่ดีเลยพี่ เปิดเสียงแป๊บ เข้าเกมมาปุ๊บนะคะ เอ้าชุดรวมกวนตัวร้ายป่วนอันนี้ก็มาอีก โอ้ยชุดมาทุกคน ของมาเยอะมาก top score อันนี้ก็มาอีก โอ้โห ของเข้าเยอะมากเราแค่แบบไม่ได้อยู่บ้านแค่ไม่กี่วันอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นแค่ไม่กี่วันคือของเข้าเยอะมาก มาดูซิว่าวันนี้เราต้องช้อปปิ้งอะไรบ้างค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราเข้าไปดูที่ร้านค้ากันก่อนเลยละกันนะคะ นี่เลยชุด เห็นไหมชุดผู้ชาย เหมือนปะ ไม่เหมือน ชุดผู้หญิงอะให้ความคล้ายเหมือนไหมไม่เหมือนทรงผมเขารวบเดียวนี่หว่าแต่เรารวบสองแกะไม่เป็นไรค่ะแต่เรากดซื้อกันก่อนเลยละกันเพราะว่าจัดไม่อยากพลาดชุดนี้เนาะจะมีคูปองส่วนลดด้วยจัดก็จะได้ลดจาก 1,199 ใช่ไหมจัดก็ซื้อแค่ 1,049 สุดยอดเลย นี่ ใส่ แล้วก็มีชุดผู้ชายอีกอะชุดผู้ชายหายนี่ไง หาไม่เจอเฉย <laughs> นี่ กดซื้อไปเลยค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขามี skin ปืนด้วยนะที่มาคู่กับชุดนี้นะมาเป็นเซตเลยนั่นก็คือจะมี M79 นะคะแล้วก็ P90 แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวไว้เก็บไว้รีวิวแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลอง skin ปืนให้ดูด้วยเพราะว่า P90 อันเนี้ยมันบวกอัตราการยิง1เนาะแม่นยำ1นะคะส่วน M79 เนี่ยบวก damage 2 magazine 1สำหรับ M79 จัดมินคิดว่าดีนะคะ damage M79 มันแรงขึ้นบางทีอะเราสังเกตนะเวลาเรายิง M79 นัดเดียวอะยิงไปอะเฮ้ยมันขึ้น damage เว้ยแต่ว่าเขาไม่ได้น็อกบางทีการบวก damage อีก2เนี่ยอาจจะทำให้เขาน็อกง่ายขึ้นก็ได้และอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่ม magazine มาอีกหนึ่งด้วยคือลูกมันก็จะเยอะขึ้นทุกคนส่วนชุดที่เราจะต้องสอยในวันนี้อีกชุดหนึ่งนั่นก็คือชุดรวมกวนตัวร้ายป่วนทุกสมรภูมิชุดนี้กดเข้าไปดูก่อนกดสิกดเข้าไปดูกดเข้าไปดูแล้วนะคะชุดนี้เนี่ยมันจะมีเซตทั้งผู้ชายและผู้หญิงเราต้องกดสุ่มซึ่งมันจะสุ่มได้ทรงผมนะคะเสื้อกางเกงรองเท้า ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แล้วก็มันจะมี ice wall ด้วย ซึ่ง ice wall เนี่ยเราจะต้องเก็บโทเค็นไปแลก ปะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกล่องนี้ไปเลยละกันเนาะไหนๆก็มาสุ่มแล้ว สุ่มไปเลยละกันทุกคนมาดูกันว่าสุ่มที่บ้านนี้จะดวงดีขนาดไหน แต่ปกติสุ่มบ้านนี้ที่ไรเกลือตลอดเลย <laughs> ก็มาดูว่าจะหมดเท่าไหร่นะคะ เรามี 15,517 เพชรทุกคน ดูนะว่าชุดผู้หญิง ชุดผู้ชาย และ ice wall 3อย่างนี้เราจะหมดเท่าไหร่ จริงๆ เนี่ยถึงเราเปิดได้ไม่ครบชุดนะคะ เราสามารถเอาโทเค็นไปแลกชุดได้นะ เราก็แค่เข้าไปตรงแลกไอเทมใช่ปะแล้วก็ไปตรงแฟชั่นเจเห็นปะ สบายสบาย แล้วอันเนี้ยจริงๆ มันมีชุดที่เขาเคยแจกด้วยทุกคนเห็นปะมันมีชุดที่เขาเคยแจกด้วยอย่างเช่นชุดกระต่าย ชุดผู้หญิง ชุดอะไรเนี่ยที่มันออกแนวโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์หน่อยอะ่ะเขาเคยเอามาแจกแล้วหรือเอามาขายแล้วนะคะ ใครที่ไม่มีก็โอกาสนี้แหละก็จะได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถไปแลกปีกได้ด้วยปีกดำมาเราจะเริ่มสุ่มเลยนะคะ มาดูกันว่าจะหมดเท่าไหร่จะว่า 3,000 เพชร 3,000 เพชรก็ประมาณ 1,000 บาท คิดว่าได้ครบทุกอย่าง เพราะว่าอย่างน้อยเราก็โทเค็นไปแลกได้ มากดเลยแล้วกันจะหมดเท่าไหร่เนาะสำหรับชุดนี้ กล่องมันกล่องละ 35 โอ้โห เปิดมาได้แต่โทเค็นเลยครับ อุ้ยได้ค่ะ ได้คนข้าวดอกกุหลาบ น่าจะเป็นหัวของผู้ชายทุกคน อ๋อ มันมีหน้ากากด้วย อุ้ย ตกลงนี่คือ 5 ชิ้นเลยนะทุกคน ผม หน้า เสื้อ กางเกง รองเท้า โอ้โห 5 ชิ้น เราน่าจะกดสุ่ม อุ้ย ได้กางเกงผู้หญิง แล้วก็ได้หน้าผู้หญิง เอ้ย มันก็ไม่ได้ได้ยากอะไรขนาดนั้นนี่หว่าทุกคน อ่ะ อันนี้เกลือ เรากดสุ่ม อู้ ชุดที่ฉันมีแล้ว ฉันจะดีใจทำไม ฉันจะดีใจทำไม ค่ะ เป็นโรคอะไรไม่รู้ทุกคนเวลาสุ่มของแล้วชอบจิ้มแบบจิ้มแบบคุณนาย เดี๋ยวเราลองจิ้มท่าแบบคุณนายจิ้มโทรศัพท์แป๊บนึงนะ อ่ะกด ไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ ได้ครบเซตบ้างหรือยังเนี่ย ไม่ค่อยจะได้อะไรเลยเนาะ ได้ยากเนาะ ดูดิ ก็ยากอยู่นะ อุ้ย ตามค่าเลยทุกคน มาสุ่มบ้านนี้ เกลือตลอดเลย เกลือตลอดเลย เอ้ย แต่เดี๋ยวเราไปดูเหรียญก่อน เหรียญเราได้ 160 แล้ว สามารถแลกได้นะ เหรียญ 160 อ่ะ สามารถแลกได้นะทุกคน แลกไอวอลได้ แต่ว่าเราจะยังไม่แลกนะคะ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราจะต้องเอาก็คือ 200 350 กดสุ่มต่อเลยละกันนะคะทุกคน มาดูว่าเราจะหมดเท่าไหร่กับชุดนี้ โอ้โห โอ้โห ตั้งแต่มาตอนนั้นคือไม่มาอีกเลย ไม่มาอีกเลยอะ ไม่มาอีกเลยอะ เฮ้ย 5,000 เพชรแล้วนะเว้ย 5,000 เพชรแล้วฮัลโหลไหนบอกว่า 3,000 ก็ได้ นี่มัน 5,000 เพชรแล้ว 3 อย่างนี่หมดกี่พันวะเนี่ย คือแบบเราได้แต่โทเค็นรัวๆเลยอะค่ะทุกคน อุ๊ย ได้รองเท้ามาแล้ว ขอให้ได้ครบชุดสักชุดหนึ่งอะจะได้แลกแบบแค่ชุดเดียว อุ้ยได้แล้วสวย ตอนนี้ของผู้หญิงอะดูมีลุ้นที่สุดเพราะว่าเราเหลือแค่ผมกับรองเท้า ของผู้ชายอะเราได้มาแต่รองเท้ากับหน้ากาก อ่ะกดสุ่มอันเดียวหรอกเหรอ อ๋อไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลย นี่เธอฮัลโหล อีกนิดนึงเนี่ยแลกได้ทุกชุดแล้วนะฮัลโหล อีกนิดเดียวทุกคน อุ้ยกางเกงมานี่กางเกงผู้หญิงผู้ชายเนี่ย กางเกงผู้ชายซะด้วย แม่ ดีจริงๆ โอ้โห ทุกคนค่ะ หมดไปประมาณเกือบ 8,000 เพชรปะ 8,000 เพชรได้เราต้องกดเครื่องคิดเลข คือ 350 โทเค็นเนี่ย หมดไปทั้งหมด เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขก่อน 8,000 ค่ะทุกคน 8,435 เพชรอะ 8,435 เพชร เราได้มาแต่โทเค็นด้วยนะ เราได้ไม่ครบชุดด้วย โอ้โห สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ทั้ง 3 อย่างเลย ทั้ง ice wall ทั้งชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายเนี่ย ก็เตรียมไว้หน่อๆประมาณ 8,000 เพชรละกัน คิดว่าน่าจะได้ คงไม่มีใครเกลือไปกว่าจัสมินแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวจะแลกชุดเลยละกันเนาะ โอ้โห เกือบจะได้ครบเซตอยู่แล้วอะ นี่ กดใช้ไปเลย ชุดผู้ชายแลก นี่ แล้วก็กดใช้ไปเลย ใช้ทันที แล้วก็ ice wall นะคะ ice wall ice wall อันนี้แหละดูสวยนะ มันเป็น ice wall สีแดงลายแบบว่าหัวคาบุกิ หลายๆคนอาจจะชอบ เพราะเห็นชอบทรงแบบคาบุกิกันเยอะ แต่ว่าจัดก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะสำหรับจัดนะคะ อยากได้ ice wall สีชมพูมุ้งมิงมุ้งมิงบ้างนะคะ มาบ้างก็ดีนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากแลกของอื่นๆ อย่างเช่นชุดกระต่ายนะคะ ปีกผ้าปิดปากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาแลกได้นะคะ ท่าตรงท่าเต้นก็มีให้แลกนะ แต่ว่านี่คือจัดมีหมดแล้ว จัดก็เลยไม่จำเป็นต้องแลกแล้วเนาะโอเค แล้วก็มีอะไรให้เราช้อปปิ้งอีก มีอะไรให้ช้อปปิ้งอีกสำหรับชุดผู้ชายนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเวลาเรายืนในล็อบบี้สำหรับจัดก็ว่ามันก็หน้าตาน่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดถอดหน้ากากออกก็น่าจะหน้าตาดีขึ้นมาเยอะนะคะสำหรับชุดผู้หญิงเนี่ย ชุดผู้หญิงเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนหน่อยสิ เอ้ย ชุดผู้หญิงอะจัดว่านะ ถ้าถอดหน้ากากน่าจะสวย เราลองเปลี่ยนใส่แว่นตาเท่ๆแล้วกันแบบ ให้ดูแบบเท่ๆนิดนึง ทุกคนลองดูนะแว่นตา เปลี่ยนใส่แว่นตาที่ได้จากชุดโกรอยัลอะเท่นะดูดิ ดูดิ โคตรเท่เลย และอีกอย่างหนึ่งคือชุดอันนี้มันเป็นชุดที่มันแยกชิ้นส่วนนะคะ ผมหน้ากากเสื้อกางเกงรองเท้า คือเราสามารถเอามาแบบว่า mix and match ชุดที่มันเป็นสไตล์ของเราได้อีก ก็ถ้าเป็นจัดจะเล่นตัวละครผู้หญิงจัดก็คงจะแต่งตัวแบบประมาณเนี้ยแนวเนี้ยทุกคน แนวนี้เลยนะคะ ดูเท่ดูเก๋ไปอีกแบบนึง น่ารักอะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไหนๆก็อยู่บ้านแล้วขอพักผ่อนอยู่กับครอบครัวให้เต็มที่ชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน stream นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย เข้าเกมกันก่อนดีกว่าวันนี้นะคะ เราก็มาเล่น Free Fire ในโทรศัพท์เนาะเพราะว่าอันนี้ด้วยความที่ว่าจะอยู่เชียงใหม่ที่นี่ก็ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ไว้ให้จัดได้แบบว่าเล่นเกมด้วยแต่เดี๋ยวไว้จะประกอบคอม2เครื่องทุกคนเดี๋ยวไว้คอมเครื่องต่อไปเนี่ยจะประกอบคอมสเปคไหนแนวไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันนะดูซิว่าจะหมดสักกี่แสน